เรื่องย่อละคร คุณพี่เจ้าขา ดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ หลังจากที่นิทราได้รู้ตัวว่าตัวเองไม่ใช่บุญตาที่คุณฉายเคยรู้จัก นิทราจึงไม่อาจรับความรู้สึกที่คุณฉายมีให้เธอได้ และให้กลับไปไม่ได้เช่นกัน เธอให้ได้แค่เพียงความเป็นเพื่อนเท่านั้น นิทราจึงพยายามรักษาระยะห่างเอาไว้ แต่ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ นิทรากลับยิ่งใกล้และรู้สึกดีกับคุณฉายมากขึ้นทุกที และนั่นเองทำให้แม่ดอกแก้วไม่พอใจขอร้องให้พิกุลผู้เป็นแม่ช่วยคิดหาทางจัดการก่อนจะเสียคุณฉายให้กับนางคณิกาชั้นต่ำอย่างบุญตา แต่แล้วเพราะเหตุไฟไหม้ใหญ่ทำให้นิทราและหนูกลีบลูกสาวของแม่แฟงติดอยู่ในกองเพลิง คุณฉายจึงได้ตัดสินใจทำบางอย่าง ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ